ยังไง
Happy New Year Happy New Year Happy New Year วาร์ปมาที่สนามบินแล้วนะฮะทุกคน Happy New Year สองพันยี่สิบหก นะฮะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน เริ่มต้นทริปปีใหม่ ด้วยการไปขอนแก่น เรากำลังพาทัวร์ ในไร่ นี่คือเมล็ดกาแฟเหรอครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาคั่วกาแฟกันนะ ได้แล้วทุกคน นี่นะฮะ ยอดละหนึ่ง ไม่เคยทำอาหารเลย
พี่บอสดูพี่บอสโอ้
แล้วพี่ทำเพดานไหมไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bossoq อีกครั้งนะครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยเกือบปีกลับมาแล้วนะฮะ ช่อง bossoq รอบนี้ทุกคนจะแปลกตาหน่อยว่าตอนนี้ bossoq อยู่ไหน bossoq อยู่ขอนแก่นนะทุกคน อันนี้ก็คืออยากออกจากเมืองมาบ้าง อยากออกมาอยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมาอยู่ธรรมชาติ อ่างง bossoq กับธรรมชาติใช่หรือเปล่า ไม่ได้แบบว่า adventure มาก เป็นแบบพักผ่อนมาหาอะไรทำคุยกับธรรมชาติแบบ back to nature อะไรอย่างเงี้ยเฉยอาจจะแบบมาฟาร์มมาไร่มาสวนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็น feel แบบ chic farm boy ของบอสนะฮะ เป็นคอนเซปต์ใหม่ในปีนี้ ปีที่แล้วอะคือค่อนข้างรู้สึกว่า ปาร์ตี้หนักมาก ทั้งกลางคืนทั้งอะไรใช้ชีวิตแบบมันสุดมากก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาอยู่กับตัวเองธรรมชาติบ้าง ซึ่งเทปเนี้ยก็คือเลือกที่จะมาขอนแก่น เพราะว่าบอสอะมีเพื่อนนิเทศอะเขาแต่งงานอยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมแล้วเพื่อนบอสก็มาเขาน์ดาวน์กันที่ขอนแก่นบอสก็เลยตามมาแบบพวกปิงพวกเฟียอะไรเงี้ยเพื่อนที่แบบเคยไปฮ่องกงด้วยกันช่วงแบบ สี่ห้า วันแรกเนี่ยอยู่ในเมืองคือจะบอกว่าอาหารขอนแก่นอร่อยมากทุกคนคือบอสเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว ชอบกินก้อยชอบกินลาบคืออาหารอีสานอร่อยมากแล้วบอสรู้สึกว่าเพื่อนบอสพาไปกินทุกร้านอร่อยทุกร้านเลยคือแบบคืออยากกลับมากินอีกอะคือถ้าพูดกับว่าขอนแก่นเด่นเรื่องอะไรอย่างแรกคือของกินคือแซ่บถูกใจบอสมากๆ กลับมาตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่คือบอสเนี่ยกำลังจะเดินทางไปโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าบ้านไร่กาแฟในจันทร์ชุดตอนนี้เรามาเป็นแบบ chic farm boy นะฮะ คือเราจะมาฟาร์มเราต้องมาแบบเก๋ๆ คนเก๋ๆเท่านั้น แบบว่าถ่ายรูป photogenic ด้วย คือบอสอะรู้สึกว่าเวลาไปต่างประเทศอะทุกคนชอบแบบไป ฟาร์มแกะกันไหมไปทุ่งดอกไม้กันไหมไปแบบไปสวนไปฟาร์มที่อิตาลีอะไรเงี้ยบอสรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามาที่ไทยได้บ้างแบบเอาให้ได้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปเลยยิ่งดี เพราะว่ารู้สึกว่าแบบอะไรใหม่ๆเนาะอย่าลืมนะฮะ ใครที่มาดูตอนนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง bossoq หรือ bossoq ด้วยนะครับ ขอไปดูก่อนจอยๆเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เดินทาง let's go.
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้านหน่อยไก่ย่าง ตรงสามแยกภูเวียง คือเพื่อนบอสอะบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอยู่ในเมืองยังขับออกมากินแบบว่างๆออกมากินกับที่บ้านแบบสามสิบนาทีขับมากินกันเลย ก็เลยรู้สึกว่าต้องมาลองก่อนเข้าที่พักซะหน่อยสรุปสิ่งที่สั่งไปนะฮะมีทั้งหมดสามอย่างคือไก่ย่างเออหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเขาบอกว่าใหญ่มากก็คือกินครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งห่อกลับไปเก็บโรงแรมตำปูปลาร้าแล้วก็ข้าวเหนียว เมื่อกี้นะฮะ ที่ถ่ายมาให้เห็นทางจานนั้นบอสกินไก่หมดไปแล้วจ้า อิ่มมากเลยอะง่วงมากด้วยทุกคน คือบอสมาทริปเนี่ยที่ขอนแก่นจะเมาอย่างหนึ่งคือย้อนกลับไปใช่ป่ะบอสแบบกินกินเสร็จก็ง่วงง่วงกลับไปนอนนอนเสร็จก็เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จอึเสร็จก็ออกกลับมากิน
กินนอนอื้อกินนอนอื้อวนไปอย่างนี้ทั้งวัน
เฮ้ยทุกคนเราจะ on the way ของจริงจะไปไร่กาแฟในจันทร์นะคะเจอกันที่พักจ้า นี่นะฮะนี่ที่เราจะมาพักคืออันเนี้ยบอสอะเห็นมาจากพี่ไอกมลเนตรเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกว่าน่ามาพักแล้วพอเพื่อนชวนมาขอนแก่นก็คือเนี่ยแหละ ตึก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  โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วคือกระเป๋าเนี้ยมันใหญ่ทุกคนอย่าด่าฉันเพราะว่าฉันอะไปที่อื่นมาก่อนห้าวันอ้าวถึงห้องแล้วเร็วมาก ทุกคนเขาบอกว่าสิ่งนี้คือชาจากเปลือกกาแฟ ตอนแรกคิดว่าน้ำผลไม้ยกไปแล้วแบบ หอมมาก ตื่นเต้นจังเลยมาคนเดียว อืม happy ฉันรู้สึกว่ามันจะเป็นการ ดีท็อกซ์ของฉันอย่างเต็มที่ นี่คือน้องไป
ไปฝัน
ไปฝันนะครับ <laughs> แล้วก็น้องอุ้ม <laughs> อันนี้ช่อง bossoq เองทุกคน <laughs> ทุกคนบอกว่าทุกคนดู goynattydream ด้วยเพื่อนๆต้องภูมิใจนะคะเรากำลังพาทัวร์ ในไร่ นี่คือหมดนี่ก็คือของที่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ นี่เรามีกระเป๋าด้วย นี่คือเมล็ดกาแฟเหรอครับนี่
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นเชอร์รี่ก็สามารถเก็บได้เลยเก็บลูกสีแดงเชอร์รี่
อ๋อ อ๋อก็คือสามารถเก็บได้เลยใช่ไหม ก็คือช่วงตุลาถึงช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บเมล็ดกาแฟ แบบนี้นะฮะเก็บสีแดงนี่ ส่วน ช่วงหลังจากนี้จะเป็นช่วงออกดอกกาแฟก็มาทำเป็นชานะฮะให้ทุกคนกิน น่าเป็นความรู้สุดๆเดี๋ยวเราจะมาคั่วกาแฟกัน นี่คือกาแฟก่อนคั่วนะครับ อ๋อพอหลังคั่วมันก็จะสีเข้มขึ้นใช่ไหมใช่ ขณะนี้เรากำลัง แกะเมล็ดออกมานะฮะ นี่ ซึ่งหนึ่งลูกก็จะมีประมาณ สองถึงสาม เม็ด ทุกคนจะบอกว่ากาแฟเนี่ยนะ เข้ารอบยากมาก คัดยิ่งกว่า The Face อีก อันนี้คือเมล็ดที่ผ่านเข้ารอบก็คือเดี๋ยวจะต้องมานั่งคั่วแล้วก็คัดอีก คัดแล้วคัดอีกว่าอันไหนผ่าน คิว ซี ไม่ผ่าน คิว ซี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
พวกนี้คือไม่ผ่าน
ทำไมถึงไม่ผ่านอันเนี้ย
มันแตกค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าพอคั่วเสร็จแล้วมันแตกก็คือไม่ผ่าน
ใช่ค่ะมันเป็นกลม
คุณแข็งแรงไม่พอ น้องไม่ผ่านอันเดียวสามารถทำให้รสกาแฟพังได้ทั้งแก้ว ดังนั้นเราก็เลยจะต้องคัดอย่างดี น้องบอกว่ามีกาแฟที่เหมาะกับพี่วอดมาก คือเป็นแบบไม่ขมเกินแบบ แบบเหมือนผสมเกสรดอกไม้ใช่ป่ะ ออกมาเหมือนม็อกเทล ทางแก๊งชอบกินแน่นอน เพราะว่ามันเป็นม็อกเทล <laughs> ด่านที่สองนะคะ คือด่านแช่น้ำ ทุกคน ถ้ามันลอยคือมันตกรอบอะซึ่งมันตกรอบครึ่งหนึ่งเลยอะ
ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> สำหรับน้องเซตนี้เราจะไปตากแดด แล้วก็ทิ้งไว้ไม่รู้กี่แดดนะคะ ค่อนข้างนานแหละ ส่วนเราจะขอ skip ไปทำอันอื่นแทนก่อน
ประมาณแต่ขีดนี้
พี่ใส่ถุงนี่ รับกาแฟนะคะ มันสีเปลี่ยนแล้วอะ
พี่บอสยกออกมาได้เลย
ฝีมือพี่บอสเอง <laughs> อุ้ย ดูดีจังเลย ตอนแรกมันเป็นสีนี้ทุกคน แล้วมันก็เป็นสีนี้ ตอนนี้นะฮะ บดกาแฟกันต่อ เขาบอกว่าคั่วอ่อนกับกลางจะบดยาก แต่คั่ว คั่วเข้มจะบดง่าย เพราะมันจะแบบกรอบๆ เออ feel นั้น นี่นะคะ หลังจากที่เราคั่วทุกอย่างเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มทำกาแฟ สำหรับคนที่ไม่กินกาแฟกินกันนะคะ เตรียมแล้ว เช็คแล้ว
ไปเลยค่ะ
นั่น <laughs> นี่น่าจะเป็นกาแฟครั้งแรกที่บอสกินแล้วแบบ คือมันมีความรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆแบบถูกต้องเหมือนเวลากินค็อกเทลอะแต่หมายถึงว่าเป็นกาแฟ เขาบอกว่าปกติชอบตั้งชื่อค็อกเทลเป็นแบบว่ากินแล้วนึกถึงเป็นดาราคนไหนใช่ป่ะ อันนี้เรานึกถึงอะไร อรัชพร คุณก้อยได้ไหม <laughs> คุณก้อยต้องอยากมาแน่นอน happy มากทุกคน และกิจกรรมต่อไปของเราก็คือ
หรือว่าดอกไม้
วาดรูประบายสีค่ะ ทริปนี้ฉันได้ระบายสีเยอะเลย และทุกคนก็คาดหวังมากว่าเรียนนิเทศมาต้องเก่งศิลปะ คำตอบคือศูนย์ โรบัสต้ามาแล้ว
หรือว่าจะวาดบัตต้าอีกเวอร์ชั่นโต
เออเวอร์ชันตัวใหญ่ อ้าวเขามาแล้วเยโรบัสต้ามาแล้ว
ขึ้นมาไหม
ขึ้นมาไหมคะ
ไม่
นั่นเขาเป็นงานมาก
เอ็นเอ็น
เอ็นดู โอ้โห
แต่ผมเหม็นหน่อยครับ
<laughs> อาบน้ำล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ปีที่แล้วครับ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรห้าวันก่อนยังได้อยู่นะอยู่ หลังจากพักผ่อนเสร็จแล้วเราก็จะไปไหนคะ ไปเก็บผักผลไม้สำหรับอาหารเย็นกัน คิดว่าไม่ผูกดีกว่า ไป ทุกคนได้เวลา ไปเก็บผักผลไม้ละ ตรงนี้นะฮะเก็บฝรั่งมา แล้ว
เก็บ
ไปละมุดต่อ อุ๊ย ดึงเสร็จแล้วก็ยางก็จะไหลคือน้องเขาบอกให้เด็ดคะน้าตรงยอดแล้วก็งงว่ายอดไหน นี่เหรอหรือใบอันนี้เรียกเป็นใบเนาะ
ใช่ค่ะ
ยอดยอดคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้แล้วทุกคนนี่นะฮะยอดละหนึ่ง อุ๊ได้แล้วอีกยอดหนึ่งเอ้ย อุ๊เอ้ยได้แล้ว
เรื่องชำนาญแล้ว
เนี่ยอยู่ได้แล้วอยู่ที่นี่ได้แล้วและนี่คือสิ่งที่เราได้ในวันนี้ Proudly Present โดยคุณอุ้ม
อุ้มเอง
สีแดงคือมะเขือเทศเหรอ
นี่ก็จะได้เรียนวิถี
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อีสาน วันนี้ก็จะเป็นวิถีอีสานหนึ่งวัน
ผงชูรส
station ต่อไปของเราเนี่ยฮะทำอาหาร วันนี้เชฟกระทะเหล็กยังไงคะวันนี้เชฟกระทะเหล็ก
จบที่
เมนูของเราคือ
คะน้าผัดน้ำมันหอย
หนึ่ง <laughs> แล้วฝรั่งเอาไปทำอะไรคะกินเล่น
ฝรั่งใช่ค่ะ
อีก
ห้านาที
คุณทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากสวดมนต์
คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจาก สวดมนต์
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทำอาหารนะคะเราก็จะรีบทำให้เสร็จเพราะว่าจะออกไปดูพระอาทิตย์ตก ซึ่งเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือคะน้า เอาจริงปะไม่เคยทำอาหาร
นี่มีอะไรบ้าง
ไม่เคยทำอาหารเลย นี่นะคะ หั่นออกมาก่อนแล้วก็อย่างนี้เออหรือเปล่า
โอ้ พี่ไปดูพี่บอสโอ้
เชฟว่าไงบ้างคะเชฟ
คุณหั่นแบบนี้คือคุณจะเอาไปผัดหรือว่าคุณจะเอาไป
ต้ม
ต้ม
เอาไปปลูก
แต่ว่าหั่นใบสวยมาก
เขาว่าหั่นใบสวยมากแปลว่าหั่นก้านแย่มากพี่ก็ไม่ค่อยกินก้านเท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอก เราใส่ไปเป็น prop ก่อน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะผลงานแรกของคุณบอสเชฟบอสโอเคได้เวลาหมุนพริกไทย
ความหัว
ก็ว่าหมุนตั้งนานไม่ออก หมุนไม่ออกตั้งนานโอเค นี่นะฮะเอาปลาใส่หม้อโอเค
โอเคเสร็จแล้วไปไป
จบ station นี้จบแล้วมาสเตอร์เชฟไป
เมนูต่อไป
station ต่อไปจะไปดูพระอาทิตย์ตกทันไหม
พี่บอลทำแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปทำไปทำไว้ให้เฉย
อ่ะเหรอ เหรอไม่ได้ไม่ได้ทำหรอไป ไม่ได้ทำให้พี่เหรอ
ๆใช่
แล้วพี่ทำเพดานไหมไหม
ไม่ไม่ไม่อุ้ยแต่จะตกใจไหมอย่าตกใจนะมันไม่เป็นไร
อุ๊
ใส่ลงไปให้หมดเลย วางกระทะไปเลย ยกกระทะขึ้นแล้วก็ทำวนวนวน เอาไม่เป็น
โอ้มันลอยได้อ่ะ
อย่างนี้เสร็จแล้ว
เออไปทำให้พี่แต่แรกก็จบ
มือหนูเองที่จะชอบ
ไม่โดนเนาะ perfect เขาบอกว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตก ไม่จริงๆเขาว่าอยากให้พี่ออกจากครัว <laughs> เขาอยากให้พี่ไปดูพระอาทิตย์ไม่ทำอะพระอาทิตย์ยังไม่ตก ยังมีเวลาอีกเชฟ นี่คืออาหารเย็นของเราในวันนี้นะคะ ดูดีทุกอย่างเลย กินเลยดีกว่า นี่นะฮะ ได้เวลา ลองกินอาหารที่ทำเอง คะน้า นี่คือคะน้าที่ฉันหั่นนะ ก็สวยอยู่ อืม I love ต้องบอกเลยว่าว่าเครดิตพี่อายนะครับ ที่ เจอที่นี่ เพราะว่าบอสอะไม่รู้ไปไหนดี แล้วก็เจอที่นี่แบบ รู้สึก spark joy เฉยเออ ขออนุญาตไปกินก่อนนะทุกคน ตอนนี้นะฮะ เรามาอยู่กับเจ้าของที่นี่แล้วพี่ปอน
ได้ครับ เอาเอาน้ำเก๊กฮวยมาฝาก
<laughs> เหมือนรู้เลยว่าเราชอบกินน้ำเก๊กฮวยอ่ะ
เป็นคล้ายๆกึ่งกึ่งไวน์อะมันก็คือไวน์ขาวแต่ว่ามียีสต์ตัวหนึ่งก็เลยเอามาหมักกับดอกไม้ก็คือดอกลดาวัลย์ที่เราปลูกเอง
อ่า อ่า ที่ออกแค่สี่วัน อยู่แค่สี่วันใช่ไหม
ใช่ปีหนึ่งออกแค่นั้น
ขออนุญาตชนนะฮะ
ได้ครับ
ครับ
ครับผม
นี่ อืม เปลี่ยน
อร่อยไหมครับ ใช่มันมันทานง่ายแต่ถ้าแต่ถ้าหมักไปอีกมันจะเป็น
อืม อืม
คล้ายๆเหล้าเลย
เพื่อนๆต้องชอบแน่ เพื่อนชอบกินสไตล์นี้เลยแบบ
ใช่
หวานๆทานง่าย
แต่ไปไว <chuckles> อันนี้อันนี้แรงอันนี้แรง
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ คือถ้ามาทางแก๊ง friendsfly ก็คือ อันนี้ก็คืออยู่ถึงเช้า
ใช่
<laughs> นี่นะฮะ พี่เจ้าของที่ทำให้เกิดที่นี่ ที่นี่คือเปิดมาสี่ปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับไวมาก
อ
อืมื
ม ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะฮะ ฟินมาก ชิลมาก สุดๆ ครั้งแรกที่กินกาแฟแบบ เรารู้สึกว่าไม่ขม
เหรอ
คือเป็นคนมันไม่ชอบกินขมไงแล้วก็แบบ
อืม
น้องๆเลยบอกว่า พี่บอสต้องลองอันนี้
แต่เหล้าขมนะ
<laughs> ไม่ เราผสมมิกเซอร์ให้มันหวานๆไง
อ๋อ
เออ ซึ่งคืนนี้เราก็เลยอยู่ได้ยาวๆ เพราะว่าตัวนี้อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ
เออ อ๋อ ไม่มีชื่อครับ
อ๋อนี่มีชื่อ
อันนี้เพิ่งกดออกจากถังหมักเลย
<laughs> อันนี้เป็น lost memory <laughs> เดี๋ยวจำไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเค ทุกคนคืนนี้ขออนุญาตไปชิลกับพี่ปอนต่อก่อนนะฮะ
ครับสวัสดี
โอเค bye bye Morning ค่ะทุกคน ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งว่าไงคะ โรบต้า เมื่อคืนเมาส์กับพี่ปอนเจ้าของที่นี่จนถึงตีหนึ่ง <laughs> เอาง่ายๆคือบอสรู้สึกว่าพี่ปอนเขาเป็นคนที่ได้ไป explore โลกมาได้เจออะไรแบบเอามาใช้กับที่นี่ได้ดีมากๆแบบเป็นร้านกาแฟที่บอสรู้สึกว่า คิดถูกมากที่มาดีใจมากที่เขาทำสิ่งนี้แล้วแบบตอนที่นั่งคุยอาหารคือบอสไม่เคยคุยกับพี่เขามาก่อนเพิ่งมาเจอกันที่นี่ครั้งแรกก็แบบ ถูกคุยถูกคอมากแบบเขาเรียกว่าอะไรได้คุยเกี่ยวกับชีวิตคุยหลากหลาย topic มากทุกคนแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นคนแปลกหน้าที่เพิ่งมาเจอกันที่นี่แล้ว คุยกันได้แบบ happy มากอะแบบมัน flow มากแบบคุยตั้งแต่หกโมงหนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งอะมัน magic มากๆสำหรับบอส สำหรับที่นี่แบบเป็นการเปิดปีที่ดีมากๆเลยแบบ การได้มาอยู่ธรรมชาติได้มาเจอคนเก่งๆได้มาคุยได้มาแบบ เป็น experience ใหม่ๆมากๆที่บอสรู้สึกว่า ต้องมาลองเองถ้าใครมีโอกาสก็ขอให้มาลองกันนะฮะไร่กาแฟนายจันทร์ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะขออนุญาตไปดื่มด่ำธรรมชาติก่อนนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง bossoq ด้วยนะครับ หวังว่าจะได้ทำทุกเดือนเลย ถ้าใครมีที่แนะนำ ที่ ประเทศไทยตรงไหนอีกบอกมาได้เลยนะฮะ เราจะได้ไปลุยกัน ตื่นแล้วนะคะตื่นแล้ว morning ค่ะ morning ตื่นมาสิบโมง หลังจากดูพระอาทิตย์เสร็จแล้วก็วางแผนสักนิดนึงอาหารเช้าของเรานะฮะวันนี้ ทุกคน และก่อนกลับสิ่งที่เราได้เจอก็คือ น้องวัวน้องวัวมาใกล้มาก enjoy สุดๆนะฮะแดดแรงแล้วขออนุญาต ลาทุกคนตรงนี้เลยส่งท้ายทริปนี้นะฮะมากินติ๊กตำมั่ว พี่ปอนแนะนำมาแล้วคือพอมาถึงพี่เจ้าของร้านน่ารักมากพี่ติ๊กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อพี่เจ้าของร้านเลย
ใช่
พี่ปอนแนะนำมาสุดๆก็คือวันนี้แบบก่อนกลับขอนแก่นต้องกินแวะกินเลย
ใช่พี่ ต้องมา พี่พี่ปอนทักมาบอกได้น้องไม่เรื่องมากเอออย่าหาเรื่องอะอย่าหาเรื่องให้
<laughs>
ไปเลยน้องน่ารักพี่ปอนบอก
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ ปกติลูกค้าตักเองนะอันนี้ตักให้นะเออพิเศษไหมล่ะเอาสิ
<laughs> น่ารักที่สุดเลย <laughs> ขอบคุณครับ คนอร่อยมาก มากินกันนะจ๊ะ